สวัสดีจ้า มาพ้อกับยายจันหอมอีกแล้วจ้ะ มายายจันหอมสิพามาเฮ็ด พามากินนั่น อิหยังก่อเขาเอิ้น ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ <laughs> ยายจันหอมกะเฒ่าแล้วกะเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง เฒ่าแล้วกะเฒ่าหน้าเฒ่าหลังพี่น้องยายจันหอมมาทอดปอเปี๊ยะจ้ะ ปอเปี๊ยะยายจันหอมเฮ็ดไว้ ปอเปี๊ยะยายจันหอมเฮ็ดไว้แล้วก็อัดซองฟิตไว้นะจ๊ะ ยายจันหอมสิให้เบิ่งเด้อ ยายจันหอมก็มาทอด เปิดไฟก่อน ก็สิกินหยังพี่น้องจังสิแซ่บ ยายจันหอมก็เลยมาทอดปอเปี๊ยะจ้ะ ทอดปอเปี๊ยะ เฮ็ดแล้วก็อัดซองฟิตไว้พี่น้องแล้วก็มาแล้วก็เอามา ทอดเลย เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนแล้วเนาะจ้ะถามมาเบิ่งตอนแล้วยายจันหอมก็มี ก็มีน้ำจิ้มมันแล้วเนี่ยน้ำจิ้มมัน ก็มีบักพริกหยวก มักหลายจ้ะทุกคนบักพริกหยวกเนี่ยมักหลายยายจันหอมกินซุมื้อ เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตาเราไป อื
Må få mye fan da.
ม หืม
Du må få mye fan.
อะไรจะหาแฟนเนาะ
Oi, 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 de håret. Ja, de med ditt og datt.
Ja,
Oi, oi.
แต่ติดตัดตัด
Jeg spiser reker til lunsj, og så
อืม ต้องทาลิปลิปลิปบิดลิปบิดวีนก่อน
Ja, gjør det. Det er ikke vin, det er sånn, det er sånn til liten glass.
หืม
Det er ikke normal vin.
โอ้ยยายซ่อน
Det er ikke normal vin.
อุ้ยเวลลี่มีสดดิโอ้ย มาจ้ะ ได้แนวเสียงใสก่อน อืม ตาไปผู้ทิกมา ตาเลยซื้อมาฝาก ตาเราซื้อมาฝาก อืม ลองของก่อนมื้อนี้ลองของก่อน อืม อันอันอันยายจันหอมใส่กุ้งพร้อมเด้นี่จ้ะใส่กุ้งพร้อม มีหมูสับแล้วก็ใส่กุ้งไปนำ อืมอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดขายแพงๆเด้ทุกคน อันเดียวเนี่ยสามสิบโคนสามสิบถึงสามสิบสองเฮ้ยจังไดล่ะข่อยก็บ่ค่อยได้ซื้อกินเพราะว่าข่อย ข่อยเฮ็ดเอานะ เขาเจ้าเฮ็ดพวกอืมเขาเจ้าคนไทยเนาะผู้เพิ่นสลาด เพิ่นมาเฮ็ดขายวูรุ่นเป็นน้ำรถแหมจ้ะทุกคน เพิ่นขายดีดี สมัยแต่กี้บ่ทันได้แพงอันละยี่อันเดียวเนี่ยยี่สิบห้าโคน ซุมื้อนี้คือสิแม่นสามสิบแบบทุกคนเพราะว่าของอิหยังมันก็มาแพงเนาะเพิ่นขายมาเพิ่นก็ต้อง คือว่าล่ะเนาะ อืม อืมมันร้อนอยู่ทุกคน ร้อนอยู่ ยายจันหอมก็เพิ่มความเหม็นด้วยหัวหอม อืม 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 มึงข้างในมัน ข้างในมัน มีกุ้งมีหมูสับ มีผักล่ะจ้ะ แนวแนวมันได้แนวใดแซ่บเฮาก็นั่น อืม บ่ต้องมีวิธีรีตองหลายพี่น้องกินผู้เดียว อืมกับผัก อืม พอหอดตอนกุ้งพี่น้อง กุ้ง หมูก็หลายกุ้งก็หลาย นอกจากของเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ เจ้าของเฮ็ดกินเอง เฮ็ดแต่ละเที่ยงที่กับเที่ยละ เที่ยละ เที่ยละร้อยอันมันเที่ยก็ ก็เก็บไว้ใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะทุกคน บ้านเฮาก็สิมีผักมีนั่นมีนี่กินกับเนาะ ยายจันหอมก็ มีอยู่ยายจันหอมของบ่อยาก <laughs> ยายจันหอมอยากกินแต่บักพริก แซ่บอยู่เด้ทุกคนล้วนๆกินเที่ยนึง แซ่บอยู่ อืม มันฮ้อน อืม ข้าวใช้กินเองนะทุกน้องพี่น้อง ยายจันหอมเฮ็ดกินเองยายจันหอมสิบ่แพงแนวใส่ข้างใน หมูยายจันหอมเฮ็ดเทื่อละสองกิโลก็มีทางเที่ยงจะใส่สองกิโลแล้วก็มีกุ้งกุ้งถุงใหญ่ๆแหมจ้ะทุกคนกุ้งตัวใหญ่ๆแหม ยายจันหอมก็เอามาใส่ ใส่ทางเที่ยก็ใส่เป็นถุงจักสองถุง เฮ็ดถิ่มไว้ เนื้อหอมแดงมันเป็นยา อืม กินของร้อนนี่กินเร็วบ่ได้เนาะจ้ะทุกคนมึง อืม ทางมื้อกินเทื่อละมื้อละ สองหน่วยสามหน่วยจ้ะทุกคน น่าจะหอมมากมากพริกหยวกนะ มากหลาย ไอ้จะหอมว่ามันกินแทนผักได้ อืม อืม ปกติก็สิมีแตงกินกับมันก็แฮ่งแซ่บเด้อ แต่ยายจันหอมไว้ถ้าตำ ตำแตง อืม ท่านคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้าทุกคน ยายจันหอมขอบคุณหลายหลายผู้ให้ กำลังแรงใจยายจันหอมผู้ให้ หัวใจผู้กดแชร์กดไลค์ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งยายจันหอมไลฟ์สดยายยายจันหอมก็ขอบคุณขอบคุณหลายหลายเด้อจ้ะ จันคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะจ้ะยายจันหอมตัดต่อบ่เป็น ส่ำนี้เนาะจ้ะทุกคน